สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเรียนเชิดหุ่นกระบอกขั้นพื้นฐานกัน อันดับแรกเลยเราต้องมารู้จักหุ่นกระบอกก่อนว่าหุ่นกระบอกมันมีส่วนประกอบอะไรบ้างนะครับ อันดับแรกนะครับเราก็ต้องมีตัวกระบอกซึ่งเป็นที่มาของหุ่นกระบอกไทยสมัยก่อนทำมาจากกระบอกไม้ไผ่ นะมีหัวหุ่นนะครับแล้วก็เอาหัวหุ่นเนี่ยเสียบไปที่ตัวไม้กระบอกนะครับ แล้วก็ต้องเอาเสื้อผ้าเป็นถุงสี่เหลี่ยมคล้ายๆถุงข้าวเลยนะฮะครอบลงไป แล้วก็จะต้องมีไม้ตะเกียบสองข้างซึ่งจะเป็นมือหุ่นกระบอกนะครับหรือที่เรียกว่าแขนหุ่นกระบอกส่วนว่าใครจะตกแต่งอะไรเพิ่มเติมก็แล้วแต่นะฮะส่วนใหญ่ก็จะแต่งเลียนแบบละครไทย หรือเอาที่สบายใจนะอย่างที่ครูเขียนเอาไว้นะครับถ้าไม่มีหุ่นล่ะทำอย่างไร ก็หาไม้กระบอกท่อน้ำ แท่งไม้ขวดหัดเชิดไปก่อนนะครับ ท่าแรกที่ครูจะมาสอนคือท่ากระทุ้งนะครับแล้วค่อยไปท่ากล่อมกันอีกทีหนึ่งยังไม่ต้องไปหัดท่าอื่นๆนะเอาท่าพื้นฐานให้ได้คล่องเสียก่อนนะครับมาเรามาดูตัวกราฟิกนะฮะ เตรียมตัวเตรียมร่างกาย นะครับมีหุ่นกระบอกไว้ นะครับ แล้วก็จับหุ่นกระบอกด้วยมือซ้ายนะครับให้อยู่หัวหุ่นอยู่ระดับสายตานะครับมือขวายังไม่ต้องไปจับไม้ตะเกียบอะไรทั้งสิ้นนะฮะ เอาที่ง่ายๆนะครับแล้วก็ลองหัดยกขึ้นยกลงยกขึ้นยกลงตามจังหวะชิงฉับ ชิง ฉับ ชิงฉับไปเรื่อยๆนะฮะไปเรื่อยๆนะครับฝึกให้ได้จังหวะนะครับแล้วก็ให้คุ้นชินกับตัวหุ่นหลังจากนั้นเราก็เริ่มจาก สะดุ้งนะฮะเวลายกขึ้นปุ๊บเนี่ยลงมาข้างล่างจะสะดุ้งนิดนึงดึงดึงนะฮะขึ้นดึงดึง ขึ้นลงนะขึ้นลงไปเรื่อยๆนะฮะหัดทำไปเรื่อยๆนะครับขึ้นลง แล้วก็สะดุ้งนะฮะอย่างที่ภาพกราฟิกที่ครูทำเอาไว้นะครับ นะฮะ หลังจากนั้นก็ขึ้นลงซ้ายขวาซ้ายขวาไปเรื่อยๆนะครับ ขึ้นขวาขึ้นซ้ายขึ้นซ้ายขึ้นขวาไปเรื่อยๆนะครับทำเป็นสามเหลี่ยมหรือว่าท่าตบแปะนั่นนะฮะ อย่างที่เราเห็นกันอยู่ นะครับ ลองฝึกทำไปเรื่อยๆนะครับหลังจากนั้นพอลงซ้ายลงขวาเนี่ยให้เราสะดุ้งปลายไม้กระบอกนิดนึง คล้ายๆมีหนามตามมือฮะขึ้นลง ขึ้น ลงเด้งฮะขึ้น ลงสะดุ้งนิดนึงจำไว้นะครับว่าหัวหุ่นเนี่ยให้อยู่ตำแหน่งเดิมอย่าโคลงหัวหุ่นไปซ้ายหรือไปขวามันจะทำให้หุ่นรู้สึกว่าเป็นหุ่นขี้เมานะแล้วก็ลำไม่สง่านะครับ เราหัดทำไปเรื่อยๆนะทำเป็นรูปพีระมิดนะครับ ขึ้นตรงหัวเราแล้วก็ลงขวา ขึ้นลงซ้ายแล้วก็สะดุ้งที่ปลายไม้กระบอกนิดหนึ่งนะฮะนี่คือท่าสะดุ้งนะครับหัดทำเอาไว้นะฮะ ชิง ชับ ชิง ชับนะฮะลงตามจังหวะเพลงนะครับหรือว่าตามจังหวะฉิ่ง หัดทำไปเรื่อยๆนะครับ ดูตามภาพกราฟิกขึ้นดึง นะขึ้นสะดุ้ง ขึ้น ลงสะดุ้งนิดนึงขึ้นลง แล้วลองหัดซ้ายหัดขวา ขึ้นลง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 เป็นรูปพีระมิดนะหรือสามเหลี่ยม แล้วหลังจากนั้นเราก็จะเริ่มสะดุ้งซ้ายขวานะครับขึ้นลงนะฮะ อันนี้เอาท่าก่อนนะยังไม่ต้องตามจังหวะอะไรมากมายนะครับเอาให้ได้ท่าขึ้นลง ขึ้นลงสะดุ้ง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 นะครับทำไปเรื่อยๆ หลังจากนั้นเนี่ยเราจะเข้ามาถึงท่ากล่อม ท่ากล่อมนะครับมันจะเป็นเลขแอโรบิกแนวนอนหรือว่า infinity นะครับเราจะต้องควงไม้นะฮะปลายไม้แต่ว่าจำไว้นะครับว่าหัวหุ่นอยู่ตำแหน่งตรงกลางเหมือนเดิมเดี๋ยวครูจะมีอีกหนึ่งคลิปซึ่งจะเป็นคลิปที่ครูรำเองนะฮะให้เห็นว่ามันจะควงไม้อย่างไรนี่ครูให้เห็นว่าเป็นภาพ ด้านบนนะภาพ bird eye view หรือภาพแปลนลงมานะครับว่าให้เราเห็นว่ามันควงมืออย่างไรหงายมือตรงไหนสะดุ้งตรงซ้ายและตรงขวานะครับ ให้เราดู ภาพกราฟิกไปนะฮะ แล้วเราค่อยไปต่อภาพที่เป็น ครูสอนรำจริงๆนะครับว่าควงไม้กระบอกอย่างไรขึ้นลงอย่างไรนะครับอันนี้ให้ดูกราฟิกง่ายๆทำความเข้าใจกับตัวหุ่นกระบอกก่อนนะครับฝึกเอาไว้นะครับไม่ยากอย่างที่เราคิด นะฮะ